แรงกว่า ใช่ไหม เนี่ยนะถ้าอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ แล้วมันไม่แรงใช่ไหม รถอันนี้กำลังรถน้องอ่ะเอาไอ้เหี้ย น้ำมันหมดเปล่า เฮ้ยอย่าเปิดไฟ
ปิดเลย
อะไรวะเนี่ยถ่ายคลิปเหรอ เอาดิ
นะ
เฮ้ยถ่ายดิได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องพี่บิลลี่ไตโยครับวันนี้พี่บิลลี่จะมาออกตัวเวฟ110 101 100เดียวนะเดี๋ยวไปดูพี่บินออก
นี่บอกเลยว่ารถวัยรุ่นแห่งขนอม ขนอมไม่ใช่ขนม
แค่ขนมไม่ใช่ขนม
ต้องบอกนะว่าคันนี้แม่งมันออกวอดๆนะมันเป็นคาบูนะเราไม่รู้เรื่องคาบูเลยเราพูดไม่ได้จริงๆมันเป็นคาบูคันนี้
อ๋อครับ แค่
ด้วย
รับหน่อยพี่รับหน่อย
เนี่ยดูดิ
เปิดไฟ
เด้อนะ
ครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้นะครับผมพี่ก็มีเกมที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมยามว่างๆนั่นเองนะครับนั่นก็คือ @iWin เลยนะครับใครๆเล่นเกมก็ได้กันทั้งนั้นนะครับผมแถมไม่พอนะครับผมมีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยและอย่างหนึ่งถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ อิไตโยะนะครับผมเขามีโบนัสเพิ่มมาอีก 30% ปีใหม่แล้วนะครับเขาก็เลยให้โบนัสหนักมากๆนะครับผมฝากถอนโอนไวตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมหารายได้ได้นะครับผม แอดไปเลย @iWin
อย่างเงี้ยได้ แต่วันนี้ เราจะออกตัวแบบสับแล้วก็ปล่อยเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าอันไหนมันเร็วกว่ากัน น้องไปดูด้วย
ได้แล้ว นี่ก็จะเอา เพราะว่าไม่
ไอ้เหี้ยไม่มีเบรกหน้าด้วยเอาดิ
What the fuck? พี่ทำอะไรฮะ
ไม่ได้ปิด
อ๋อไม่ได้มีโอ้ยใจหายใจความเบิด โอ้ยอยู่นี่
ไม่ลอง
อ๋อหลอกเฉยหลอก
เล่น
หลอกคนดูเขาหลอกคนดู อ๋อ
มันแรงจะตาย
ไอ้ตกใจใจหายเลย
ไม่
อะไร
พี่ทำอะไร
ทำอะไรพี่ทำอะไร
อ๋อกันเล่น เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการออกที่ถูกต้องและถูกวิธีนะเราจะประชาชนนะเดี๋ยวดูตอนการทำก่อนนะ
คืออะไร
โอ้ยเหี้ยโคตรเร็วอ่ะเหี้ยออกที่กันเลยเอายัง ของจริงว่ะ
ตัวอย่างดี
เอาอีกรอบนึงเจ๊เจ๊
สุดว่ะยกล้อโชว์ด้วยว่ะ
มานี่
ล้อโชว์ด้วยว่ะ
อ่ะวัยรุ่น
นี่เจ้าของรถ
เจ้าของรถโชว์หน้าตาหน่อยอ่ะ ลองดู แหม เป็นไง ขนมไม่ใช่ขนมนะเว้ยจำไว้
พี่มันก็พูด
เอ้ยออกไปเลย
โชว์ให้โลกรู้ไป
อันนี้รถมันวูบนะต่อให้นะเว้ย ดูดิ
โอ้
เฮ้ย What? What the fuck? เดี๋ยวมันไม่นัดเลย
ไม่บอกอะไรเลย
พูดแต่เมื่อกี้มันสูงจริงไอ้ยังไม่กล้องถ่ายไม่ทัน
สะดุ้งขึ้นนะ
นะวัยรุ่นเวฟ100อ่ะทุกคนดูเอา ไม่แรงแต่ใจถึงก็มาได้นะเว้ย
เชื่อว่าอะไรลูกอีก
พอแล้ว
ติ๊กกล้องเสียติ๊กกล้องเสีย
ใช่เก็บจริงก็ไว้
แรงจริงว่ะเด็กคนนี้ มานี่ก่อนมานี่ก่อนดับรถก่อนมานี่ก่อน นี่เราเป็นใคร เราเป็นใครเนี่ย ฮะ เป็นใครเราเป็นใครชื่ออะไร เราชื่ออะไร
อยู่
ชื่อเอิร์ธน้ำหนักอายุเท่าไหร่ตอนนี้เรา
ว่า
15นะครับผมก็
ฮะ
ฮะ อะไรเนี่ย
ฮะ15 ปี
ไอ้คิดว่าเด็กป .4
โอ้โห
เดี๋ยว
อันนี้อายุ15ปี เรียนอยู่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้เรียน
ไม่เรียนแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าน้องคนนี้นะครับเขาแบบว่าทำงานอยู่ร้านซ่อมด้วยนะครับผมได้ค่าแรงวันละ200เดือนหนึ่งก็ 6,000 ดูแบบอายุ15ปีอ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะมีเงินเดือนเอา ตอนเองอายุ15ปีมีเงินเดือนไหม
ไม่มี
ดีลูกแก้ว
ไปเรียนตีลูกแก้วนะ
ต้องบอกก่อนอายุ15ปี นี่อยู่ม.6 พี่ยังไม่เคยถือตังค์1,000เลยไม่เคยถือเลยแต่นี่อายุ15ปีที่ดู อันนี้อะไรนะความฝันอยากเป็นอะไร
อยากเป็นยูทูบเบอร์
อยากเป็นยูทูบเบอร์นะก็เลยเอามาออกกล้องหน่อยเอาดิเอาดิ
เอ๊ะเซ็นลายเซ็นให้พี่หน่อย
อนาคตด้วยไม่แน่คนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะครับผมนี่แล้วดูรถน้องของเขาอ่ะให้ดูเลย อันนี้ก็รักแบบรักในความเร็วของรถครับผมนี่ อาจจะไม่ได้หรูหรานะฮะทุกคนอาจจะไม่ได้หรูหราแต่ก็ภูมิใจที่ตัวเองซื้อหรือว่าหามาได้นะครับอันนี้เป็นรถของน้องเองเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เห็นไหม ไม่ตอนเองอายุ15เองมีรถขี่ยัง
รถทีม
กูก็มีจักรยานนั่นแหละ <laughs> กูก็มีจักรยานนั่นแหละแต่นี่แม่งมีมอเตอร์ไซค์ขี่แล้ว
ทำงานแล้วด้วยอ่ะ
นะครับ คนเราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าเอ้ยอันนี้คันเก่าไม่ใช่แต่เราต้องเปรียบเทียบอายุด้วยว่าเอ้ยอายุเท่านี้เขามีอะไรบ้างเราอายุเท่านี้เรามีอะไรบ้างนะดูอายุนิดเดียวอายุเป็นตัวเลขครับผมดูดิโอ้สุดยอดจริงๆชื่อเอิร์ธใช่ไหม แล้วเราทำงานอยู่ที่ไหนเราทำงานอะไร
เป็น ช่างซ่อมรถครับ
ช่างซ่อมรถ แล้วคันนี้เราทำเองไหม
ก็ทำเองมั่งให้ช่างช่วยกัน ว่าถ้าทำเองคนเดียวก็ไม่รู้ครับเราต้อง
ไม่รู้แต่ศึกษาไปเรื่อยๆ
ศึกษาไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ย
ยอด
สุดว่ะ
คิดไม่ได้
25 ปีแล้ว กูยังเพิ่งจะเล่นรถเลยคิดดูดิอันนี้15 ปีห่างกันสัก10 ปี
ท้ายคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้นะครับผมพี่ขอแนะนำเลยนะครับเล่นเกมครับผมและสร้างรายได้ได้เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆนะครับแถมไม่พอเขามีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นไปสมัครกันในไลน์นะครับผม @iwin ครับผม
โอ้ผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะอันนี้เวฟ100นี่คือเราซื้อด้วยตังค์ตัวเองเลยใช่ไหม น่าเห็นไหมซื้อด้วยตังค์ตัวเอง โอ้โหแม่งสุดว่ะ พี่ยอมนะพี่ยอมจริงๆรู้ไหมวันแรกมาทักพี่ยังไงเฮ้ยพี่บินใช่ไหมอะไรนะผมติดตามพี่มานานแล้วอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เราเห็นเขาขี่แล้วก็เลยถามไทยแล้วก็เลยแบบเฮ้ยพอรู้ว่าเอ้ยเขาทำงานอยู่ร้านซ่อมรถนะมีเงินเดือนนะอายุเท่านี้นะ เราก็เลยเฮ้ยแม่งสนใจว่ะสนใจไอ้คนนี้มากเลย ก็ไป เจอคลิปหน้าดีกว่าเนาะเฮ้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่ะ แล้วไอ้เรื่องขี่รถนี่ พอขี่ได้ไหม
ไม่ได้อะ
อ้ามเป็นไรของคุณคุณเป็นไร
ไม่ถามดูเฉยๆคือน้องเขาชอบการขี่รถเหมือนกันนะครับแต่ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะไปเป็นอะไรก็ทำเป็น YouTube ไปก่อนเนาะ
ครับ
ถ่ายคลิปไปก่อนเนาะ น้องเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับความใฝ่ฝันนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ ไปเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับมีอะไรที่เด็ดเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับผมไป